สวัสดีครับ มื้อนี้คลิปคนฮิมท่ง พาพี่น้องมาอยู่กับคอกเป็ดเด้ ทางด้านหลังนี่เป็นคอกเป็ดครับ ผมเฮ็ดคลิปออกข่าวออกหยังไปนะครับ เรื่อยๆ ก็มีผู้ให้เว้าเรื่องการทำมาหากิน ซึ่งมื้อนี้วันที่ 8 เนาะ วันที่ 8 กรกฎาคม มื้อนี้ขออนุญาตเว้าเรื่องการทำมาหากินแบบคนชาวท่งซะก่อนนะครับ คนท่งนี่หากินจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เพื่อความอยู่รอดนะครับ เพื่อให้การทำมาหากิน การอยู่การกินเนี่ย บ่อึดบ่อยากครับ เลยเอาเข้าเรื่องมาเลยเนาะ การทำมาหากินแบบคนชนบท หรือว่าคนฮิมท่งคือผมเนี่ยนะครับ หรือว่าอีกหลายท่านที่เฮ็ดดีกว่าผมเด้ ผมนี่อาจแค่เฮ็ดมาแค่บ่จักปี อาจจะเป็นแค่ 4-5 ปี แต่ผู้อื่นเพิ่นอาจจะอยู่มาเป็น 20 ปี 10 ปีแล้วนะครับ การทำมาหากินแบบผมเนี่ยนะ มันใช้หลักครับ ใช้หลักก็คืออยู่แบบบ้านๆ อยู่แบบสำบายๆ เนี่ย บ่ถึงกับว่าอยู่กับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บ่ถึงกับว่าโครงการ 1 ไร่ 1 แสน บ่ถึงกับว่าโครงการโคกหนองนาที่กำลังฮิตๆ กันอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็มีเบิดซุอย่างคือโครงการนั้นนะฮะ แต่ว่าก็บ่ถึงนะ ยังไม่ถึงนะครับ เป็นบ้านๆ ธรรมดา อันแบบนี้ผมเอิ้นว่าเฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน เฮ็ดพอได้กินได้ใช้ เว้าง่ายๆ ว่าพอได้กินได้ใช้นะครับ เนื้อหาสาระของคนฮิมท่งสิเป็นจั่งซี้ครับ คือปลูกข้าวบ่ต้องหลายฮะ มีที่ 3 ไร่ก็พอครับ ปลูกจัก 3 ไร่ อันนี้มีเสียงคอลัดเด้อครับ เพราะว่าอยู่ใกล้คอกเป็ด มันมีเป็ดอยู่สองคอก เฮ็ดนาบ่ต้องหลาย ผู้บางคนว่าบ่แม่นนาเจ้าบ่หลายบ่ จั่งบ่เฮ็ดหลาย ก็บ่แม่นล่ะนะครับ ก็เฮาเฮ็ดหลาย เฮาลงทุนหลายเด้ครับ เฮ็ดหลายลงทุนหลาย เฮ็ด 10 ไร่ 20 ไร่ 30 ไร่ ผู้มีนาหลายก็เฮ็ดลงทุนหลาย ผู้เฮ็ดน้อยลงทุนน้อย แล้วก็เป็นเฮ็ดนาแบบประเภทปลอดสารนะครับ เอาไว้กินเจ้าของ หนึ่ง อันที่สองเลี้ยงไก่ฮะ เลี้ยงไก่นี่เลี้ยงไว้ขายนำ เอาไว้กินนำนะครับ ยามบ่มีอาหารการกินก็เพิ่งพาอาศัยเพิ่นนั่นแหละครับ อันที่สามก็เลี้ยงเป็ดในห้องกาบกาบแกบแกบอยู่นี่ นี่ซุ้มหลังผมนี่ประมาณ 20 โต ไข่ตอนนี้น่าสิ 30-40 ไข่ครับ นี่ฮะ แปลว่าได้กินครับ แปลว่าได้กินแน่นอนนะครับ มีคอกทางหลังเดี๋ยวสิแพนให้เบิ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยงกบครับ เดี๋ยวสิมีคลิปต่อนี่จากนะครับ เลี้ยงกบ นี่ก็ไว้กินคือกัน ไว้ขายคือกัน ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คือกันครับเนาะ บัดนี้ก็ปลูกผักกินเองครับ ผักเนี่ยปลูกนำฮั้วนำสวนนะครับ ซึ่งเฮาบ่ได้ใช้สารเคมีเลยนะ ขออภัย เฮาบ่ได้สารเคมีเลยครับ เฮาก็หดธรรมดาก็เอามากินกัน บ่ว่าสิเป็นผักพวกไม้เลื้อย พวกผักบุ้ง พวกผักกาดอิหยังจั่งซี้ เฮาก็ปลูกไว้กินเองเฮา เพราะว่ามันบ่ได้ใช้สาร แล้วผมมักสิกินผักธรรมชาติเด้ กินผักปังจั่งซี้ กินใบลิ้นฟ้าจั่งซี้นะครับ กินผักกระเฉดนำฮั้วนำสวนจั่งซี้ครับ แล้วก็เครื่องกรองน้ำนี่อยู่นา อยู่ฮิมท่งผมเนี่ยนะ จะมีเครื่องกรองน้ำใส่เองเด้ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่ง เครื่องกรองน้ำไปศึกษามาจากกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับ เพิ่นให้ความรู้มาแล้วก็มาใส่ กรองจากน้ำบาดาลนาเฮาเนี่ยครับ เป็นน้ำกินได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แล้วก็ในส่วนกิจกรรมเสริม หัวพานี่คือตกดูถึง <laughs> ในส่วนกิจกรรมเสริมครับ ขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บนะครับ ขายสุกิยากิ ขายลาบต้ม ขายก้อย พวกนี้ครับ ของกิน เฮ็ดแกมๆ กันไป บ่แม่นกิจการใหญ่เด้ครับ กิจการธรรมดานะ ลงทุนก็มื้อละพัน พันกว่าบาทจั่งซี้นะครับ เฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กินครับ นี่คืออยู่แบบฮิมท่ง อยู่แบบคนฮิมท่งแบบผมตอนนี้นะ แล้วก็มีหลักการหนึ่งคือ หนึ่ง บ่เล่นนะ บ่เล่น บ่เล่น เล่นนี่คือบ่เล่น บ่เที่ยว บ่เล่นการพนันนะครับ สอง บ่ช้อปปิ้งครับ บ่ไปหาเลาะนำร้านนำห้างเขาเจ้า นอกจากสิ่งจำเป็นเฮาซื้อนำตลาดได้นะครับ แล้วก็สาม อดออมครับ ออม ออม ใช้เท่าที่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าคนฮิมท่งนี่อยู่ได้สบายนะครับ มื้อนี้บ่มีข่าวเด้ มีแต่เรื่องทำมาหากินมาเว้าสู่กันฟัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเป็ด เบิ่งไก่ เบิ่งกิจกรรมต่างๆ ในฮิมท่งครับ จะมาพ้อพี่พ้อน้องเรื่อยๆ นะครับ ทางช่องเลาะฮิมท่ง YouTube นะครับเด้อ หรือคันซั่นก็ Facebook วีระวรวีเนี่ยนะครับ ติดตามแหน่เด้อ กด Subscribe กดติดตามให้แหน่นะครับ เพราะว่าสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดงานแบบนี้ เฮ็ดมื้อละบ่หลายนาทีปานใดดอกครับ น่าจะอยู่ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีต่อมื้อครับ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งในเรื่องของกิจกรรมของคนฮิมท่งกันครับ